กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกูสู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องบ่ได้ลงคลิป มื้อหนึ่งสองมื้อพี่น้อง บ่มีคลิปลงพี่น้องเลย ตื่นมากะแสงแดด จัดจ้านแต่เช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเลย ตอนนี้เราก็อยู่ป่ากล้วยสวนกล้วยเฮาพี่น้อง แสงแดดพี่น้อง แล้วก็จะเป็นงัวยังบ่ทันได้ปล่อยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านเคยเพิ่นปลูกหญ้าพี่น้อง หญ้าให้งัวกินเนาะพี่น้องเนาะ หลายเครือเติบเลยพี่น้อง กล้วยที่เราปลูกไว้ ปีแล้วพี่น้องเอ้ยได้กินเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวเนาะกล้วยมันบ่ยากเลยเนาะพี่น้องต้องได้ หลายเครือเติบพี่น้อง สี่เครือแล้วพี่น้องห้าเครือตัวนี้ หกตัวนั้นกำลังออกพี่น้องหกเครือกำลังออก ส่วนนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย อันนั้นของปลาบูนพี่น้อง เป็นไอพี่น้องเอ้ยตื่นมาก็ยังเจ็บยังไอพี่น้อง แสงแดดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆตื่นมาเย็น สวยๆพี่น้อง หอมผักบัวพี่น้องผักบัวเลยพี่น้อง ออกดอกลายเลยวะ ถ้ามีเขียดน้อยนะอ้อมใส่เขียดน้อยก็แซ่บเลยพี่น้อง อ้อมใส่เขียดใส่กระปูก็ได้นะพี่น้องเนาะ กำลังเป็นดอกพี่น้อง เป็นดอกงามๆเนาะ ข้างนอกพี่น้องข้างนอกก็มีพี่น้อง มีแต่เครือใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย รวมแล้วประมาณ10เครือแล้วพี่น้อง ข้างนอกก็แห้งเครือใหญ่พี่น้อง พอลำมันใหญ่พี่น้องสังเกตลำมันหึกดีเนาะเครือมันก็ใหญ่ๆ นะพี่น้อง ลูกชายกำลังก็ตื่นพี่น้อง ปกติมันตื่นพร้อมพ่อ มันจะเกือบ7 โมง 7 โมงแล้วพี่น้อง มันก็ตื่นขึ้นมา เข้าสวนรถพี่น้อง สวนกล้วยเฮานั่นแหละพี่น้อง ชี้ดู เข้ามาสวนกล้วยพี่น้อง ตื่นมาแล้วอยากเข้าสวนกล้วยนะใช่ ชี้ดูลูกนะใช่สวนกล้วยชี้ดู นั่นพี่น้องกล้วยเพิ่น ลูกชายข่อย ซื้อกล้วยซอยน้องสุนิกรแน่บอกดูป้าลุง พอได้ซื้อนม กล้วยก็ออกลายขนาดนี้พี่น้องเอ้ย รวมแล้ว10 กว่าเครือไปแล้วพี่น้องเอ้ย ออกแล้วกำลังตื่นพี่น้องตอนนี้นะ ลูกชายไอ้ตื่นมาก่อน นั่นก็ตื่นจะตื่นไป หนายังนั่นอยู่ ไปใช้ที่ออกแล้ว ออกบ่ ออกบ่ สบายดีปะลุงก่อน สบายดีแบบไหน สบายดีเร็วๆมา สบายดีเด้อ สบายดี ยังบ่อยากตื่นนอนยังสิบ่ตื่นสบายดีปะลุงเนาะ ฮึโอ้ยบ่ได้กินนมดอก นอน นอนอิ่มคักพี่น้องวันนี้ ปกตินอนตื่นแต่ตี 4ตี 5วันนี้ เพิ่นตื่น7 โมงพี่น้องเอ้ย กลางคืนก็ ลุกมาให้อยู่บาง เตือก็ลุกมาให้พี่น้อง ตื่นมาพอมาหนึ่งเขา ให้ว่าซั่นพี่น้อง ให้หาพ่อเนาะ เอาไปใช้เลยบันขึ้นต้นกล้วยนะ ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้เยอะ ได้ปะ โอ้ย ปลาเต้าจะขึ้นต้นกล้วย ก็เป็น เก่งแย่นี่ก่อนนะ เออ ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ต้นพุ ต้นพุ่นบ่ ก็นี่เป็นคักพี่น้อย ว่าเป็นโอ้ยขึ้นต้นงิ้วโอ้ ขึ้นบ่ได้ดอกต้นงิ้วมันมื่น ไปออกปะ ออกปะลูกใส่ถาตลาดหน่อยพี่น้อยกำลังเนี้ยกำลังแวะเข้ามา กำลังแวะเข้ามา อาเมน มีแต่หมาก แต่จะเอาหยังบัดนี้ นี่ก่อน เอาแม่น เอาแม่น ย่างๆ ไปเอา บ่เอาแต่ขนม ไอ้ เอาอันนี้จัก นี่ เอาอันนี้ก็ได้ เออ เสื่อง เออ เสื่อง บังบ่ เอาแบบนี้ก็บ่เป็นหยังดอก นี่ นี่ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ นี่ เอาตัวนี้ นี่ ขนม ขนมได้นี่นะ โน โน อีกแล้ว โอ้ย โน โน ก็เป็น ให้เลย สิเอาหยัง สิเอาหยัง ซุมนี้บ่เอาเด้ เป็นพิษแล้วโว้ย มัน ใช้เลือก เลือกเอา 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 เลือกเอาแม่น เลือกเอาแม่น เอาตัวใด นี่เนาะ พอไอพี่น้องเอ้ย กินหมากส้มให้ซะเลย เอาได้ เพิ่นสิไปแล้ว มันบ่ได้หาได้ เพิ่นสิไปสิหาปานนั้น น่ะ คันเว้าเลย น่ะ ฮ้ายพ่อกันเด้อ เตะพ่ออีก โพดโพได้เจ้าเนาะ เตะพ่ออีก
เอ้า มีบ่ เอ้า
บ่เอา เพิ่นบ่เอาดอก บ่เอา จะเอาตัวใดบัดนี้ เอา เอา ซี้ ซี้ ซี้แม่น ซี้ตัวใด
นี่แหละมันซี้มาทางนี้
เชมาย่างมาแล้วแม่น เออ ย่างมาแล้วแม่น ใส่ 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 นี่ นี่บ่ นี่ นี่ มันเป็น มันก็หวานแล้วอันนี้นะ หวานเลยเนาะ โอ้ย
นมเค้ก
นมเค้ก
บ่ ตัวนี้บ่ บ่ เขาบ่ขายนี่
เราบ่ได้ขายได้
ให้รถบ่จักบาทนี้
นะ
เอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่
ตัวใหม่ลูกเนาะ นี่ นี่ เอาตัวนี้ โอ้ยเนาะ
เอาตัวใหม่
ลูกชาย <laughs> ให้พ่ออีกคนนะ คนนะ ให้พ่ออีก พ่อก็ซื้อแนวหวานให้กิน เดี๋ยวเอาตัวนี้ละ นั่งละบาดนี้ นั่น เห็นแล้วไอ เจ้าไอนะพุ่นนะ ปานนั้นจะกินขนมหวานบ่ได้ดอก บ่รอดดอก 10 บาทพี่น้องเอ้ย หมากละ 2 บาท 50 อันนี้ก็ 10 บาทคือกันพี่น้อง ขนม ยังมีจักก้อนบ่นี่ มีห้าก้อนพี่น้อง ก้อนละ 2 บาทคือกัน 10 บาท ได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง หมากเกี้ยง สี่ลูก สี่ลูก สี่ลูกเนาะพี่น้อง กิน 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 มันมีแต่ขนมเค้ก ขนมหยังหวานๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อให้เพิ่นกิน เจ็บคอ อันนี้ก็สิเจ็บคออยู่จ้ะล่ะนี่ เป็นหวัดอยู่ แต่ว่าอยากนะ เฮ็ดจั่งใด อ๋อ ยกมือดู แซ่บนะ เฮ็ดจั่งใด แซ่บจั่งใด ผู้แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บก็ชี้มือเพิ่นว่า แซ่บแซ่บ เว้าปลาลุงดู ปลาลุงแซ่บไปแล้วนี่ ผู้ อ๋อ โต ใส่สังขยาพี่น้อง แซ่บอยู่ดอก กิน กินลูก ทีแรกเพิ่นบ่อยากเอา บัดเอามาผัดกินเฉย สงสัยแซ่บอยู่นี่ แซ่บแฮงบ่ลูก แซ่บแฮงรอนี่ 20 บาท สองอันนี่พี่น้องเอ้ย 20 บาทกับ 10,000 กีบพี่น้อง 10,000 กีบก็หมื่น อ๋อเนาะ 10,000 กีบแพงแล้วพี่น้องเนาะ 10,000 กีบเพิ่นว่า 10,000 พี่น้องเอ้ย ราคานะ 10,000 กีบ เป็น 10,000 กีบก็เท่ากับ 20 บาท โอ้โธ่ กัดกิน กัดกินแท้ ให้ไผนะ ให้พ่อ โอ้ ขอบใจเด้อ โอ้ เก่งเด้อ กิน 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 กินหลายๆ โลด โอ้ โอ้ กินแบบแซ่บเนาะ โอ้ เอา ยกมือ ยกมือ แซ่บไหน เป็นตาแซ่บไหน โอ้ แซ่บพี่น้อง ยกมือสูงเนาะผม ป๊าด คำใหญ่อีหลีจนสวดเลย จนแก้มโป่งเลย กินจนแก้มโป่งเลยเนาะ เมื่อละ กินแล้วกิน กินหลายๆ จั่งใหญ่ไว บางมื้อเพิ่นก็บ่กินเด้พี่น้อง เปลี่ยนอาหารคู่มื้อ ลูกชายกะ โอ้ โอ้ แซ่บแฮงเลยว่ะ ยกโป้ ยกอีซี่ โพดโพเนาะพี่น้อง อ่อนซ้อนเด้ เอากินได้แบบนี้พ่อก็มีแฮงแล้ว